สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ามื้อนี้นางก็ได้แนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่าแต่ว่าบ่แม่นตำบักหุ่งจ้ะเปลี่ยนแนวกินใหม่มื้อนี้เป็นซุบหน่อไม้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งซุบหน่อไม้นางมันจะสวดถ้วยเลย อันย่านอันพี่น้องเบื่อจ้ะพากินแต่ตำบักหุ่งหลายมื้อใดก็ได้แต่ว่านางน่ะบ่เบื่อดอกย่านพี่น้องเบื่อก็เลยว่าเปลี่ยนอาหารเป็นซุบหน่อไม้จ้ะแต่มันเราสิให้เบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องนี่ล่ะขั่วไข่ใส่แครอทใส่หัวหอมไปโรงเรียน ที่นางว่าเขาคั่วเราบ่ได้กินอาหารนั่นล่ะจ้ะก็เลยห่อกลับขึ้นมาบ้านก็เลยออกมากินแกล้มกับอันนี้จ้ะที่นี่ อัน แล้วนางก็สิให้มันจะเบิ่ง หนังหมูนางซื้อมาไว้แต่เฮ็ดอันใส่กรอกไว้แต่เฮ็ดแหนม พอดีที่ว่านางอบอันอบหมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันน่ะนางก็เลยเอาอันนี้ลองอบลองเบิ่งจ้ะพี่น้องกรอบกรอบกรอบคือกันแล้วมันนั่งบ่โพงอะนะ นะกรอบดีเป็นหยังจ้ะเบิ่งดูจ้ะพี่น้องอะนะกรอบดีคือกัน แต่ว่ามันของบ่โพงซื่อน้ำมันมันโอ้ยมันลีดออกคักจ้ะพี่น้องในเทถิ่มทั้งว่าหลายน้ำมันน่ะ อืม แต่ว่าแขวบ่ดีก็สิยำอะไรเนี่ยมันอยากแข็งมันบ่ฟูคือยังกันเพิ่นเฮ็ดขายเนาะ มาจะมากินน้ำนาง ซุบหน่อไม้ ผักกับเฮาก็คือเก่าล่ะจ้ะผักชี ผักกาดขาวบักเขือ แล้วก็มีอันหัวหอมซอยใส่ลาบเออ ซอยใส่ซุบหน่อไม้เกินนึงแล้วก็มากินกับนี่ล่ะจ้ะมาจ้านี่มากินน้ำนาง อืมเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง ซุบหน่อไม้ ใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดงคนนี้หนึ่งจ้ะพี่น้องอืมต้องข้ามใหญ่แหละ ใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดงใส่ทั้งอัน พริกป่น ย่านบ่เผ็ดจ้ะเพราะว่าอัน มันเป็นมันติดกันเนาะเฮาบ่ฮู้จักเนาะ บัดที่นี้โอ้ยำเผ็ดใส่พริกผงเข้าไปโอ้เผ็ดดีปานหยังจ้ะพี่น้องคำแรกแห้งมานี่พี่น้องจ้า หอมข้าวคั่วกับอันในง่าจ้ะ อืม ซอสจ้ะซอสมะเขือเทศ บ่ได้กินเอาขึ้นมากคือเก่า อืม นางบ่ได้เอาช้อนมา ช้อนพลาสติกเนี่ยจ้ะ ช้อนพลาสติกห่อไปโรงเรียน มันก็บ่เสียงดังในกระปุงปุ้งลงปุ้งลงอยู่ อืมพี่น้อง แต่มันแซ่บบ่ได้กินโดนแล้ว หน่อไม้ที่เหลือจากอันหมกพุทธพุ่นล่ะจ้ะ กรอบดีแต่ว่าเฮ็ดยากยากพี่น้องจังน้องจังนางอบจากเทื่อผู้นางจนลืมเลย หน่อยละไฟแห้งหน่อยละไฟอ่อนแต่ว่าบัดสุดท้ายที่นางจำได้นะนางอบไฟแห้งละสองร้อยไล่น้ำมันออกนะจ๊ะหานาที อืม แคบหมูนี่กรอบสนั่นปั้นพื้นแต่ว่าก็แข็งเหมือนกันพี่น้อง นางบ่เฮ็ดเองหรอกแขวนางสิพัง ผู้ใดแขวบ่ดีกินได้เลยค่ะ มันแข็ง คันให้นางเปรียบน่ะแข็งก็อัน ขากระปูอีก แข็งก็ขากำโค้งอีกนะครับพี่น้อง นางอันในอบอันหมูสามชั้นไปใส่ในหม้อก็น่าเบิ่งกันมันสิเป็นจั่งใดอะ ขั่วไข่เฮาจ้ะ ขั่วไข่กับใส่แต่อีซีอิ๊วขาวนั่นน่ะจ้ะพี่น้องบ่ใส่หยังอีกเลย รสดงรสดีสู้รสนางกับบ่ใส่ นัวซีอิ๊วขาวแซ่บจ้ะ เท่านั้นเลย ขั่วไข่นั่ง นั่งกับตั้งหม้อกระทะแล้วน้ำกับเอาน้ำลงหน่อยๆ แล้วก็ขั่วเลยจ้ะบ่ใส่น้ำมัน ทำไมมันหน่อยๆมันหน่อยนะพี่น้อง มันเป็นปั้นเนาะมันเอามาซุปมันได้หลายปานหยัง อืม ปากเหี่ยวคอ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆจ้า จักเสียวหยังก่อน แข็งไว้พี่น้องแข็งคักแข็งแน่ โอ้ เผ็ดครับพี่น้องฮะเนี่ย ม่วนกันไปพี่น้อง ผักจี้เฮา คุณอ่ะ เป็นเงาอยู่น้ำไม่น่ะ มันแข็งๆเลยนะยันเป็นทิ่มเหงือกพี่น้อง แซ่บ ข้ามให้ยังอย่าพี่น้อง ยำแคบหมูอะไรเงี้ยยังได้ยินเสียงยำแคบหมูในหูจะควงพี่น้องมืดหูดับไปเบิดเลยแคบหมูหูดับตอนนี้เขาเลย อิ่มเลยค่ะพี่น้องครับเนี่ยคุยเอาคุยเอา คุณน่ะมันเป็นเครื่องคุณน่ะนั่งกันเลย ผักซี่กับเรืออีกหน่อยนึงอย่าอยู่ในถุงที่ท่านล่าง ตาสิกินมันเบิด เบิดผักซี่กับสิเศร้าจะหันเนี่ย แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่หอมข้าวคั่ว ทำยังไงจ้ะพี่น้อง ปุ่มมันลง ผักชี ชีไทยชีลาว นั่งปลูกผักอยู่เมืองนอกเนี่ยได้กินตั้งแต่ผักชีกับผักสลัดล่ะจ้ะผักสลัดห่อตะกับบ่ต้นใหญ่ สั้นๆขึ้นมาแค่นี้ ถ้าผักชีก็ใหญ่เถือบอยู่ บ้านไม้ร่องเบิ่งจ้ะ ที่ดินมีบ้านไม้ร่องปลูกเบิ่งเฮาปีนี้ ท่านได้ปลูกกะเพราไว้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ให้แล้วนะพี่น้อง อิ่มหน่อยพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็อันนั่งกับพาพี่น้องมากินซุบหน่อไม้ อย่าเบิดจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะเหลือครึ่งนึง ไปกินต่อมื้อหน้าเฮากับแคบหมูเฮาแคบหมูอันทอดทอดอันใส่หม้อไร้น้ำมัน แล้วก็ขั่วไข่เฮานี่จ้ะกินได้อีก อะไรบ่เบิดก็เก็บเข้าตู้เย็นจ้ะพี่น้องเก็บอาหารเก่ามากินกันมื้อใดบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้นั่งก็มีหยังหลายคือเก่าแล้วจ้ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์นำได้จ้า สวัสดีจ้า